I'm at a payphone trying to call.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูปุ้มไบโอจะมานำเสนอเรื่องของพันธุศาสตร์นะคะ เรื่องของพันธุศาสตร์ หรือ genetic นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องนึกไปถึงเรื่องเซลล์ที่เราเพิ่งเรียนมาเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์นะคะ จะมีส่วนที่ควบคุม การทำงานในเซลล์ก็คือในส่วนที่เรียกว่านิวเคลียสนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องพันธุศาสตร์ที่เรากำลังจะศึกษาเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องของสารพันธุกรรมที่อยู่ในนิวเคลียสนั่นเองนะคะก็คือ สารพันธุกรรมเหล่านี้เป็นกรด nucleic acid นะคะ นะคะ เป็นสารกรด nucleic acid นั่นเองนะคะ เพราะนั้นในเรื่องนี้นะคะเราจะมี keyword ของเราที่ชื่อว่า ซี ดี gene นะคะ เราจะต้องรู้จักคำว่า ซี ดี gene ตัวนี้ให้ได้นะคะ แล้วเราก็จะมาไล่เรียงลำดับไปพร้อมๆกันนะคะ C คืออะไรนะคะ C ก็คือโครโมโซมนะคะ โครโมโซมคืออะไรนะคะ โครโมโซมก็คือ ดี เอ็น เอ ที่บวกอยู่กับโปรตีนนะคะ ดี เอ็น เอ ที่อยู่กับโปรตีน ถ้าเป็นสายยาวนะคะ ถ้าเป็นสายยาว เราจะเรียกว่าโครมาติน หดสั้นลงเมื่อไหร่นะคะ ก็จะเท่ากับเป็นโครโมโซม นั่นเองนะคะ นี่มาดูนะคะว่าเจ้าโครโมโซมเนี่ยนะคะ โครโมโซมของเราเนี่ยนะคะ รูปร่างจะมีลักษณะแบบไหนนะคะ โครโมโซมเนี่ยจะเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนกับปาท่องโก๋นะคะ เราเรียกว่าเหมือนกับปาท่องโก๋ นะคะ โดยที่ยึดติดตรงกลางด้วยเซนโทรเมียร์นะคะ มีเซนโทรเมียร์เนี่ยทำหน้าที่ยึดติดตรงกลางไว้นะคะ แต่ละแท่งนะคะ อันนี้โครโมโซมนะคะหนึ่งคู่นะคะ หนึ่งคู่นะคะ แต่ละ แท่งนะคะ ถ้าเราแยกออกเนี่ย แต่ละแท่งเนี่ยเราจะเรียกว่าโครมาติดนะคะ เราเรียกว่าโคร มาติดนะคะ ดังนั้นเนี่ยโครโมโซมหนึ่งคู่จะมีสองโครมาติด เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เติมตัว S ลงไป นะคะ ในคนนะคะ ในคน มีโครโมโซมเท่าไหร่คู่ มีอยู่ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบสาม คู่ เพราะจะมีโครมาติดอยู่กี่แท่ง ก็จะมีอยู่ สี่สิบหก แท่ง นะคะอ่าอันนี้คือเรารู้จักกับโครโมโซมนะคะ นี้ถ้าคุณครูนะคะ ถ้าคุณครูขยาย ขยาย ชิ้นส่วนของโครโมโซมออกมานะคะ ขยายออกมาปุ๊บนะคะ เมื่อขยายออกมาเนี่ย เราจะพบว่ามันจะมีลักษณะเป็นสายเกลียวอยู่แบบนี้นะคะ ครูก็ขยายอีกนะคะ ขยายส่วนนี้อีกนะคะ ขยายออกมา จะพบว่ามีสาย ดี เอ็น เอ เนี่ยค่ะ พันรัดอยู่กับ โปรตีน นะคะ อืม นะคะ กลมๆก้อนกลมๆนี้นะคะ ชื่อว่าโปรตีน ฮิสโตนค่ะ ส่วนเส้นที่พันอยู่เนี่ยก็คือสายของ ดี เอ็น เอ ค่ะ โปรตีนฮิสโตนเนี่ยเป็นคุณสมบัติของที่พันอยู่ในโครโมโซมเนี่ยจะพบเฉพาะในพวกยูคาริโอตเท่านั้นนะคะ ยูคาริโอต อาณาจักรไหนบ้างที่เป็นยูคาริโอตเราก็นึกถึงนิ้วมือทั้งห้านิ้วของเราเลยค่ะ รายที่ครูให้จำเนาะ อาณาจักรแรกคือ มอนเนรานะคะ มอนเนรา อาณาจักรต่อมาคือโปรติสตา อาณาจักรต่อมาก็คือฟังจาย จากต่อมาก็คือ plant นะคะ แล้วก็ animal animal นะคะ อาณาจักรเดียวนะคะที่เป็นโปรคาริโอตก็คือมอนเนรานะคะ เป็นโปร คาริโอต นะ เพราะฉะนั้น ดีนโครโมโซมของเขาเนี่ยค่ะ โครโมโซมเขาก็จะไม่มีโปรตีนฮิสโตนนะคะ เพราะนั้นโปรติสตา ฟังไจ plant animal ก็จะมีโปรตีนฮิสโตนนั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้จะต้องมีมีคำศัพท์อีกสองคำที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือนิวคลีโอโซม นะคะ กับ นิวคลีโอไทด์ นะคะ นิวคลีโอโซมก็คืออะไรคะ ก็คือ ดี เอ็น เอ บวกกับ โปรตีนฮิสโตนนะคะ โปรตีนฮิสโตนนะคะ ส่วนนิวคลีโอโซมต้องประกอบไปด้วยสามส่วนก็คือหนึ่งนะคะ ไนโตรจีนัสเบส สอง น้ำตาล เพนโตสนะคะ สามก็คือ ฟอสเฟต นั่นเองนะเพราะนั้นเห็นนิวคลีโอโซมเมื่อไหร่นะคะก็นึกถึงก้อนกลมๆของโปรตีนฮิสโตนเห็นนิวคลีโอไทด์ไทด์เห็นตัว T มันก็เหมือนคำมันก็นึกถึงคำว่า three ที่แปลว่าสามเพราะต้องมีองค์ประกอบไปด้วยสามส่วนคือหนึ่งไนโตรจีนัสเบสสองน้ำตาลเพนโตสสามฟอสเฟตนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้มาดูในส่วนของไนโตรจีนัสเบสนิดนึงนะคะ ไนโตรจีนัสเบสเนี่ย โครงสร้างของเขาอะค่ะสามารถแบ่งตามโครงสร้างของเบสได้ด้วยวงแหวนนะคะ ชนิดแบบหนึ่งวงกับชนิดแบบสองวงนะคะ หนึ่งวงเราเรียกว่าไพ ริ มิดีน สองวงเราเรียกว่าพิวรีนนะคะจำไม่ยากเลยค่ะมันสองคำ ก็คือสองวงนั่นเอง นะคะพิวรีนสองคำก็สองวงนะคะทีนี้ไพริมิดีนเนี่ยค่ะ ไพริมิดีนมีอะไรเป็นส่วนประกอบของไพริมิดีนอะไรเบสตัวไหนบ้างที่เป็นหนึ่งวงค่ะก็เอาสระไอไม้มาลายทั้งหมดมาใส่เลยค่ะ ไทมีน นะคะ ไซโตซีน นะคะเพราะนั้นอะไรที่เป็นสระไอไม้มาลายนะคะให้มาอยู่กับไพริมิดีนทั้งหมดที่เหลือฝั่งนี้ก็เป็นอะนีดีน กับ กวานีนนะคะ อ่ายังเหลืออีกตัวหนึ่งนั่นก็คือยูราซีนนะคะยูราซีนอยู่ฝั่งไหนก็ยูราซีนเนี่ยเขา จะแทนกันใน อาร์ เอ็น เอ ใช่ไหมเพราะนั้นก็เอามาใส่คู่กันในไพริมิดีนนั่นเองค่ะ เท่านี้เองค่ะจำง่ายๆ โอเคค่ะเราผ่าน C คือโครโมโซมมาแล้วเนาะเราผ่าน D คือ ดี เอ็น เอ มาแล้วเราจะมาถึงยีนนะคะเมื่อเห็นคำว่ายีนเราจะต้องนึกถึงคนคนหนึ่งทันทีนั่นก็คือเกเกอร์เมนเดลนะคะ เกเกอร์เมนเดลเนี่ยพูดถึงกฎการแยกตัวของหน่วยพันธุกรรมหรือยีนเนี่ยไว้อยู่สองกฎนะคะเห็นตัว L ก็นึกถึง law นะคะ ตัว L ลากลากมาเนาะนึกอ่านึกถึง law มีกฎอยู่สองกฎนะคะ กฎข้อที่หนึ่งนะคะ law of segregation นะคะ ก็คือกฎการแยกตัวของหน่วยพันธุกรรมนะคะ กฎการ แยกตัว ของ หน่วย พันธุกรรม กฎข้อที่สองนะคะ law of independent นะคะ independent assortment นะคะ กฎการรวมตัวอย่างอิสระของหน่วยพันธุกรรมของหน่วยพันธุกรรม พันธุกรรมนะคะอ่ะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ นะคะ โครโมโซมของผู้ชายเนี่ยค่ะของเพศชาย เพศชายเนี่ยจะเป็น เอ็กซ์ วาย นะคะ เอ็กซ์ วาย ชาย Y ชายนะคะ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ super sexy ใช่ไหมคะวิธีจำ เอ็กซ์ วาย Y ก็ชายเนาะ นะคะ กฎการแยกตัวกันเมื่อเกิดการสืบพันธุ์ใช่ไหมคะ ยีนของ X กับ Y เนี่ยจะแยกออกจากกันแล้วก็มารวมกับยีนของ X กับ Y เอ้ยยีนของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของผู้หญิงนะคะตามกฎการรวมกลุ่มกันวิธีการคิดนักเรียนคิดง่ายค่ะเอาหน้ามาเจอหน้า นะคะหน้าเจอหน้า แล้วก็หน้าเจอหลัง หลังเจอหน้าเขียน x ขึ้นก่อนนะคะเพราะ x มาก่อน y แล้วก็หลังเจอหลัง นะคะ หน้า วิธีการทำ หน้า เจอหน้า เพราะว่าเป็นความน่าจะเป็นนั่นเองค่ะทุกตัวต้องไปเจอกันให้หมดแล้วก็หน้า เจอหลัง หลัง เจอหน้า แล้วก็ หลัง เจอหลัง นะคะ เวลาเขียนนะคะเวลาที่เราทำการการ cross แบบนี้ค่ะเราจะต้องเขียนตามหลักก็คือเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ x มาก่อน y เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะ y อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องเขียน x ขึ้นก่อนนะคะแล้วก็ตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขียนก่อนตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นกฎการแยกตัวเห็นไหมคะ x กับ y เนี่ยเขาไม่ได้ไปด้วยกันเขาไม่ได้มาจับคู่แบบนี้ด้วยกันเขาแยกออกจากกันไปเจอทีละตัวพอแยกออกจากกันปั๊บก็เกิดการรวมตัวกันใหม่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือการแยกตรงเนี้ยส่วนตรงเนี้ยค่ะคือการแยกแล้วก็มารวมกันใหม่ก็คือตามกฎข้อที่สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็จะเป็นผู้หญิง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็จะเป็นผู้หญิง เอ็กซ์ วาย ก็เป็นผู้ชาย เอ็กซ์ วาย ก็เป็นผู้ชายนั่นเองค่ะ และถ้าโครโมโซมนะคะที่มีโครมาติดเนี่ยที่มีตำแหน่งของยีนเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะเราก็จะเรียกว่า sister chromatid นะคะ เขียนห่างกันนะตรงนี้ ค่ะทีนี้ตำแหน่งของยีนเนี่ย ตรงกันเนี่ยไม่จำเป็นว่าหน่วยของยีนจะต้องเหมือนกันนะคะหน่วยของยีน นะคะก็คืออัลลีนนะคะไม่อ่านอัลเลเล่นะคะอัลลีนค่ะ นะคะ หน่วยหน่วยของยีนหรืออัลลีนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะเช่นอันนี้เป็นโครโมโซมคู่ที่หนึ่งเนาะอันนี้โครโมโซมที่สองนะคะเช่นยีน A นะคะ ยีน A เนี่ย รูปแบบหรือหน่วยของยีน A เนี่ยจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าเหมือนกันแบบนี้ค่ะเราเรียกโฮโม ไซกัสนะคะ เราเรียกโฮโมไซกัสนะคะทีนี้ต่อมาในขณะที่ อัลลีนของยีน B เนี่ยค่ะ อัลลีนของยีน B เนี่ยเป็นแบบ B ใหญ่ B เล็กนะคะ B ใหญ่ B เล็กมันต่างกันแบบนี้ค่ะเราเรียกว่า heterozygous นะคะแบบนี้เรียกว่า heterozygous เหมือนคือ homo เหมือน homo ต่างก็คือ hetero นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูลักษณะของยีนในอัลลีนกันนะคะแบบนี้ค่ะเมื่อกี้บอกว่าถ้ามันเป็นแบบเหมือนกันต้องเป็นโฮโมไซกัสนะคะแต่ลักษณะที่เขียนด้วย A ใหญ่ A ใหญ่แบบนี้ค่ะเราเรียกว่ามันเป็นแบบเด่นนะคะ dominant นะคะเราเรียกว่ามันเป็นแบบเด่นแท้ นะคะ ถ้าเป็น A ใหญ่ A เล็กเราเรียกว่าว่าเป็น heterozygous นะคะเป็นแบบเด่นพันทาง หรืออาจจะเป็นพาหะนะคะ A เล็ก A เล็กค่ะก็เป็นโฮโมเหมือนกันเพราะมันเหมือนกันนะคะถ้าเหมือนเมื่อไรต้องเป็นโฮโมทันที โฮโมไซกัสแต่เป็นแบบ recessive นะคะ เพราะเป็นแบบด้อยอันนี้ก็ด้อยนะคะด้อยแท้ นะคะลักษณะตรงนี้ค่ะเราเรียกว่า จีโนไทป์นะคะ นะคะก็คือเอาง่ายๆเลยจีโนไทป์ก็คือเป็นเป็นลักษณะของยีนนะคะเป็นลักษณะของอัลลีนในยีนนะคะแล้วเราจะเขียนแทนด้วยตัวสัญลักษณ์ พวกนี้นะคะส่วนนะคะ ส่วนลักษณะของเหล่านี้ที่แสดงออกอย่างเช่นแสดงออกเป็นแบบนะคะเป็นแบบสีดำสมมตินะเป็นดำนี่ก็เป็นดำ เนาะแต่ A เล็ก A เล็กเนี่ยเป็นน้ำตาลแบบนี้ค่ะ สิ่งที่แสดงออกมาตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่ามันเป็นฟีโนไทป์นะคะ ฟีโนไทป์ก็คือลักษณะที่ยีนแสดงออกมานั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะมาดูเรื่องของการคำนวณพันธุศาสตร์ในเรื่องนี้นะคะ เราก็จะต้องอารู้ลักษณะก่อนนะคะ อันนี้เราจะคำนวณลักษณะที่เป็นไปตามกฎของเมนเดลก่อนนะคะ เป็นไปตามกฎ กฎของเมนเดลนะคะ กฎของเมนเดลเนี่ย จะทำให้รู้ลักษณะอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกเราเรียกว่าพวกยีนด้อยนะคะ นะคะ อีกแบบหนึ่งเรียกว่าพวกยีนเด่น ยีนด้อยหมายถึง ดอเจอดอเป็นโรคนะคะ หมายถึงว่าด้อยเจอด้อยเป็นโรคอะค่ะ เพราะนั้นถ้า A ใหญ่ A ใหญ่แบบนี้เป็นโรคไหมคะ A ใหญ่ A เล็กแบบนี้เป็นโรคไหม A เล็ก A เล็กแบบนี้เป็นโรคไหมคะ ดอเจอดอเป็นโรคจะต้องเป็นด้อยเจอด้อยเป็นโรค เพราะนั้นแบบนี้พวกนี้จะเป็นเป็นโรค พวกนี้เป็น ปกติแบบ พาหะ นะคะ อันนี้เป็นแบบปกติ นะคะ อันนี้คือดอเจอดอเป็นโรคนะคะ มีลักษณะอะไรบ้างพวกนี้เช่น ผิวเผือก ทาลัสซีเมีย นะคะ แล้วก็ลักษณะทั้งเจ็ดประการของของเมนเดลนะคะ เช่นสีขนนะคะ พวกนี้นะคะ สีเมล็ดนะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนยีนเด่นนะคะ keyword ของเขาคือเด่นอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเป็นโรค เช่นอะไรบ้าง สมมตินะคะ การเขียนจีโนไทป์ของเขาเนี่ย เด่นอยู่ตรงไหนตรงนั้นเป็นโรค เพราะนั้นนี่เป็น เป็นโรคนะคะ อันนี้เป็นโรค แต่นี่เป็นปกติ นะคะ มีพวกอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี เท้าแสนปม นิ้วเกิน นะคะ พวกนี้เป็นต้นนะคะ เพราะนั้นนะคะ จากความรู้ของเมนเดลเมื่อสักครู่นะคะ เราสามารถที่จะคำนวณ เราสามารถที่จะคำนวณหรือทายความน่าจะเป็นของลักษณะต่างๆได้ เช่นกำหนดให้ G นะคะ แทนเมล็ดสี สีเขียว นะคะ G เล็กแทนสี เหลือง นะคะ เมล็ดที่เป็นสี เขียวพันธุ์แท้นะคะ คูณกับเมล็ดที่เป็นสีเหลืองพันธุ์แท้ จะได้ผสมกับเมล็ดที่เป็นสีเหลืองพันธุ์แท้จะได้อะไรออกมานะคะ หน้าเจอหน้า จีใหญ่จีเล็ก หน้าเจอหลัง หลังเจอ หน้า แล้วก็หลังเจอหลัง เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะได้เป็นเขียวทั้งหมดนะคะ แต่เป็นเขียวแบบอะไร เขียวแบบเฮเทโรไซกัส นะคะ หรือเขียวแบบพันทางนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเอาพันทางเนี่ยมา cross กันนะคะ เอาเขียวแบบพันทางเนี่ยมา cross กันเนี่ยจะได้อะไร หน้าเจอหน้า แล้วก็หน้า เจอหลัง หลังเจอหน้าตามหลักเขียนตัวใหญ่ก่อนตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็หลังเจอหลัง เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็นสีเขียว พันแท้ เขียว พันทาง แล้วก็สี เหลือง นะคะ ในอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ สามต่อหนึ่ง นั่นเองค่ะ
I'm at a payphone trying to call.